ปรบมือดังๆต้อนรับท่านนายกหน่อยค่ะ และเรากล่าว
ที่แท้กบคือเจ้าชาย
ได้มดสาบไว้ด้วยมนตาตรึง กะลิดติ๊กชึง
เอ้ยไพร่ฟ้าโห่หิ้วดีใจ
โฮฮิโฮฮิโฮฮิโฮ
ไพร่ฟ้าโห่หิ้วดีใจ
เจ้าชายองค์ใหม่หล่อเป็นที่หนึ่ง
ไม่เลี่ยง
กบโดดขึ้นเตียงนอนแผ่หงายขึง
สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีสวัสดี เมื่อกี้คงน่าสนใจนะน่าสนใจเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรนะ เห็นตอนตาแป๋วหมดเลยเนี่ยพวกเราทุกคนนะตอบเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นวัฒนธรรมไทยนะลูกนะมันหนึ่งในค่านิยม12ประการใช่ไหมวัฒนธรรมไทยนี่คือหุ่นไทยแล้วเราเคยอะไรล่ะประกวดหุ่นโลกมาแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้เข้าประกวดเรามาตั้ง12ประเทศเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วเราไม่เข้าไม่ประกวดเพราะเราเป็นเจ้าภาพ ถ้าเราประกวดเดี๋ยวเราชนะมาแล้วเดือดร้อนให้คนอื่นเขาชนะไปแล้วเราเป็นเจ้าภาพนะวันนี้เรามีหลายส่วนด้วยกันทั้งการแสดง นิทรรศการต่างๆเยอะแยะไปหมดทุกคนช่วยกันนะครับแล้วก็ ทำยังไงเราจะมีอนาคตที่ดีของชาติได้นะต้องมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะลูกนะวันนี้เป็นวันเด็กนะครับวันนี้เป็นวันเด็กประจำปี 2500 เท่าไหร่58 58นะ แล้วก็อะไรอีกอะแล้วก็ เราจัดงานวันเด็กแล้วกี่ปี60 ปีแล้วลูก60 ปี นะเมื่อเช้าลุงพูดไปแล้วที่สนามเสือป่าว่าวันนี้ลุงอายุ60ย่าง61แล้วแก่แล้วเพราะฉะนั้นวันเด็กนี่จัดมา60 ปีก็เท่ากับอายุลุงนี่แหละนะแล้วลุงได้มีโอกาสไปเที่ยวงานวันเด็กก็ตั้งแต่ 5-6 ขวบมั้งคุณแม่เป็นครูก็คงอุ้มไปโรงเรียนด้วยก็เลย สนใจเรียนหนังสือตั้งแต่เด็กคุณแม่เป็นครูด้วยแล้วก็ดุด้วยนะคุณแม่ ลุงอ่ะคุณพ่อลุงก็ดุเป็นทหารเป็นครูอยู่บ้านก็เรียนหนังสือต้องอ่านหนังสือ ไปโรงเรียนก็ไปทำการบ้านกลับมาก็ดูหนังสือช่วยงานบ้านนะครับแล้วสอบก็พยายามทำให้ดีที่สุดก็ท่องหนังสือ ก็ เวลา สอบแต่ละครั้งเนี่ยสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดที่ให้กับพ่อแม่คืออะไรคือสมัยลุงเนี่ยถือสมุดพกมาให้พ่อแม่ดูว่าสอบได้ที่เท่าไหร่สอบได้ยังไงก็เรียนดีสอบได้ดีได้ที่หนึ่งบ้างที่สองบ้างอะไรทำนองเนี่ยนะก็พ่อแม่ก็มีความสุขถึงแม้ว่าพ่อแม่จะไม่ร่ำรวยนะแต่พ่อแม่ก็เลี้ยงลูกได้มา4 คนแล้วก็มีลูกคนหนึ่งที่โตเป็นลุงเนี่ยวันนี้นะ 3-4 คนก็ไม่ได้ลำบากมากนักเพราะเรียนหนังสือจนกระทั่งจบปริญญาทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฝากพวกเราวันนี้ก็คือความรู้ นะน้องๆทุกคนหลานทุกคนต้องมีความรู้เรียนหนังสือมากๆแล้วก็จะได้แข่งขันเขาได้นะไม่ว่าจะอยู่ภาคใดนะลูกนะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกเราคือคนไทยทั้งสิ้นนะเพลงชาติไทยพูดไปแล้วเพลงอะไรล่ะ เพลงสามัคคีเพลงอะไรต่างๆนั้นทำให้เราต้องสามัคคีกันนะลูกวันนี้บ้านเมืองต้องเดินไปข้างหน้า นะใครจะว่ายังไงก็ไปว่ากันผู้หลักผู้ใหญ่ใครจะมีปัญหาก็ไปมีกันไปแต่อย่าสร้างปัญหาให้กับเราเด็กๆถูกต้องไหมถูกต้องไหม นะเด็กๆก็ต้องเรียนหนังสือเด็กๆต้องไปโรงเรียนเด็กๆจะต้องมีพ่อแม่ดูแลนะพ่อแม่จะได้ไม่ต้อง ไปอยู่ในสังคมที่มัน ไม่มีความขัดแย้งมากนักนะ ลุงคิดว่าอย่างนั้น วันนี้เป็นวันเด็กเป็นวันสำคัญของพวกเราทุกคน และทำให้ลุงรู้สึกว่า60 ปีที่แล้วเนี่ย ตอนลุงเกิดมาเนี่ยบ้านเมืองไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่เจริญแบบนี้ไม่มีการขัดแย้งเท่านี้ไม่มีความการประท้วงอะไรแบบนี้นะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะโตมาถึงนี้ได้โดยที่ไม่มีอุปสรรคมากนักแต่วันหน้าเนี่ยพวกเราจะเจอสิ่งเหล่านี้มากขึ้นมากขึ้นเพราะโลก มันไร้พรมแดนนะโซเชียลมีเดียมันก็มากขึ้นนะลูกนะเพราะนั้นลูกก็ต้องดูเพราะฉะนั้นเมื่อเช้าขอสัญญาไปแล้วกับสนามเสือป่าเด็กๆที่โน่นบอกว่าปีใหม่ครั้งหนึ่งเนี่ยผู้ใหญ่ก็ต้องตั้งเจตนารมณ์ของเราว่าเราจะทำอะไรในปีใหม่ นะวันเฉลิมเราก็ตั้งว่าวันนี้เราจะทำอะไรเช่นไม่ขับรถแซงขวาในเส้นทางคับขันไม่ฝ่าไฟแดงนะไม่อะไรไปทิ้งของในที่สาธารณะเนี่ยถ้าทุกคนคิดแบบนี้ตั้งเจตนารมณ์ว่าในปีนี้วันเด็กทุกคนจะทำอะไรไปคิดนะเดี๋ยวกลับบ้านไปคิดนะว่าวันนี้ตั้งแต่วันเด็กปี58ที่เจอลุงตู่เนี่ยกลับไปจะทำอะไรกลับไปจะไปอ่านหนังสือก่อน นะกลับไปกราบพ่อกราบแม่ก่อนกลับไปจะอะไรเรียกน้ำท่าทำการบ้านก่อนนะต่อไปก็จะไม่เล่นเกม ก่อนทำการบ้านนะจะไม่ไปดูละครหรือไปดูหนัง ก่อนทำการบ้านเสร็จไอ้ทำนองเนี่ยตั้งความหวังให้ตัวเองไว้ลูกแล้ววันหน้าจะได้ปลอดภัยมีอนาคตนะความรู้คู่คุณธรรมคุณธรรมเป็นคนดีเป็นคนดีและรักเพื่อนเผื่อแผ่แบ่งปันเขาคิดถึงคนอื่นว่าถ้าเราทำอย่างนี้คนอื่นเดือดร้อนไหมถ้าคนอื่นเดือดร้อนนั่นแสดงว่าไม่ดีถ้าทำแล้วเราดีคนอื่นไม่ดีไม่ดีนะไม่ใช่ต้องทำให้ทั้งเราดีมีความสุขคนอื่นมีความสุขสังคมมีความสุขมีความสงบเรียบร้อยนั่นแหละคือความเป็นทำความดี มีคุณธรรมก็คือเผื่อแผ่คนที่ด้อยกว่าคนที่ ที่อะไรเขาเรียกอะไรมีน้อยกว่านะมีน้อยกว่าต้องเผื่อแผ่แบ่งปันเขานะลูกนะ โอเคนะวันนี้ก็คงอยากจะคุยกับพวกเราเท่านี้ละเนี่ยน่ารักนะเนี่ยเด็กเมื่อกี้เห็นไหมอายุเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย กี่ขวบไม่รู้ไม่กี่ขวบนะ ไม่ต้องดูหุ่นเลยร้องพูดได้ทุกอันเลยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาความคิดของเราคิดให้เร็วคิดให้เร็วคิดในใจ จำจับความที่พูดที่ผมพูดเร็วๆเนี่ยอะไรบ้างนะอะไรคือสาระวันนี้ที่ลุงพูดทั้งหมดมาเนี่ยสรุปแล้วคืออะไรคืออะไรให้ทุกคนมีความรู้ให้ทุกคนเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ทุกคนทำตามค่านิยม12ประการแล้วบ้านเมืองจะปลอดภัยแค่นี้ลุงขอแค่นี้ได้ไม่ได้ลูก เสียงค่อยเหลือเกินได้ไม่ได้ ได้นะคะได้นะรักพ่อแม่นะลูกนะพ่อแม่นะคือพระของบ้านนะพ่อแม่เขาลำบากพ่อแม่เขาอุ้มเรามาวันนี้วันหน้าอุ้มพ่อแม่เขาด้วยนะพอเขาแก่เฒ่าโตแล้วก็อุ้มพ่อเขาด้วยวันนี้พ่อเขาอุ้มมาดูนะทุกวันนะนี่มาจากใต้ใช่ไหมลูกน้ำท่วมใช่ไหมที่ใต้อะนราธิวาสปัตตานีลุงก็ส่งคนไปช่วยก็มีโอกาสไปเยี่ยมมาครั้งหนึ่งนะก็ส่งคนไปเยี่ยมตลอดนะบ้านเมือง กำลังดีนะคลี่คลายไปทางที่ดีอากาศก็เย็นวันนี้ฝนไม่ตกอากาศก็ไม่ร้อนมากนักนะเดี๋ยวใครอยากไปเที่ยวไหนก็ไปนะลุงก็ไม่กินเวลามากเพราะว่ามีหลายเต็นท์ที่เขาแจกของด้วยอะไรด้วยนะจ๊ะ วันนี้เมื่อวานเห็นบอกลุงว่าอะไรนะเด็กอยากได้อะไรปีใหม่อยากได้ iPad iPhone อะไรเงี้ยนะคือลูกต้องรู้จักอดทนพอประมาณอย่าไปขอพ่อแม่ถ้าลูกต้องการ iPhone แพงๆลูกต้องเรียนหนังสือทำงานหาเงิน ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันหลายสตางค์ iPhone เดี๋ยวนี้เท่าไหร่เป็นหมื่นสองสามหมื่นพ่อแม่บางคนเงินเดือนไม่ถึงหมื่นพ่อแม่บางคนเงินเดือนหมื่นกว่าซื้อโทรศัพท์ให้ลูกอันเดียวไปอวดเพื่อนเนี่ย พ่อต้องไปผ่อนหนี้นอกระบบอีกเท่าไหร่ไปใช้การ์ดบัตรเครดิตเท่าไหร่ต้องทำงานใช้หนี้อีกเท่าไหร่นั่นแหละคือปัญหาแล้วพ่อแม่ก็หงุดหงิดหงุดหงิดก็ดุ หงุดหงิดทั้งวันนะเพราะไม่มีสตางค์ให้เขาต้องกินต้องอยู่ต้องอะไรเนี่ยนึกถึงพ่อแม่อย่างนี้นะลูกนะ พระของลูกในบ้านนะลูกนะแล้วก็ครูอาจารย์รักกันนะวันนี้ใครจะมายุแยกให้เราแตกกันให้เราขัดแย้งกันให้เราไม่เข้าใจกันลูกต้องเลิกหมดแล้วนะไม่มีใครทำอะไรได้ ดี 100% เพียงแต่ว่าใครจะทำดีได้มากกว่ากัน เนี่ยจำคำพูดลุงไว้ไม่มี 100% หรอกทำไม่ได้ 100% เพราะคนเราเยอะนะทำให้ทุกคนพอใจไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญประการนึงก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่จะทำให้ยึดมั่นและให้เรารวมรักสามัคคีกันให้ได้นะลูกนะขอบคุณทุกคนนะครับความรู้คุณธรรม พ่วงกับค่านิยม12ประการแล้วอย่าให้ใครมาทำให้บ้านเมืองเราแตกแยกอีกต่อไปรักกันมากๆเรียนหนังสือเยอะๆประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วก็มีเงินมีทองใช้ดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขวันเด็กปีนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลายเดชะบารมีแผ่ไพศาลในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้กับทุกคนมีความสุขตลอดไปสวัสดีครับทุกคนสวัสดี
น้องของน้องตัวเล็กอยู่ด้านหน้านะคะ
ต้องมีสติทุกก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อ ไม่ยอมแพ้อำนาจบาดใหญ่ ต้องรักประเทศไทยรักส่วนรวม ความนิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย ความนิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ต้องทำได้ ต้องทำดีต้องทำได้
มีคนร้องอ่ะ
ร้อง ท่านนายกร้องเองซะแล้ว